สวัสดีครับ สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์ แปด โกสต์ นะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกๆคนเนี่ยมายัง location ใหม่นะครับของราตรีสิบสามอีกแล้วนะครับ ซึ่ง location แห่งนี้นะครับเขาเรียกว่าโลบ้านปอบยายเภา คือ จากการที่ได้สอบถามคนแถวนี้นะครับ บ้านไม้หลังนี้เนี่ยซึ่งผมยังมองไม่เห็นเลยนะว่าบ้านไม้อยู่ตรงไหนนะครับนะ บ้านหลังนี้นะครับมีคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่ายายเภาอาศัยอยู่นะครับ แล้ว แกเนี่ยเป็นคนชอบปลูกว่านนะครับ ปลูกว่านต่างๆ เป็นหมอยาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจนวันหนึ่งเนี่ย แกเนี่ยได้เสียชีวิต แล้วพอหมอเอาไปชันสูตรศพเนี่ยปรากฏว่าปอดตับไตอะไรของแกหายไป ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับแกโดน ปอบกินหรือเปล่านะครับ หรือว่าว่านยาอะไรต่างๆ ที่แกปลูกไว้เนี่ย มันทำร้ายแกหรือเปล่านะครับนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนเนี่ยสำรวจเข้าไปเลยนะครับ บอกเลยว่า ไม่คาดหวังว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ น่ากลัวมากนะครับ บรรยากาศนะซึ่งถ้าไม่นับเสียงรถจากถนน ผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยนะครับ ที่นี่นะเพราะผมยังไม่ได้เข้ามาสำรวจนะครับเขายังไม่ได้เข้ามาสำรวจยังไม่ได้เข้ามาอะไรเลย มาถึงปุ๊บก็มืดฝนตกด้วยวันนี้นะครับนะ ดังนั้น ฝากพี่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับป่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับไป ป่ะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอศาลทุกคน อันนี้ผมเจอศาลนะ เป็นศาล ศาลพระภูมิหรือเปล่า แต่ทำมาจากไม้นะทุกคนนะ โอ้ย เฮ้ยน่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มี แม่นางรำนะครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน บอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับ โอ้ย โอ้ยขนลุกทุกคนขนลุก ขนลุกมากนะครับเฮ้ยมีต้นตาลด้วยทุกคน เฮ้ย เข้าไปถูกไหมวะเนี่ย โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะหาตัวบ้านเจอไหมวะเนี่ย เฮ้ยโอ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีโอ่งอ่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ อันนี้เป็นการมาสำรวจ เฮ้ย เฮ้ยมันมีเสียงข้างในทุกคนเฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ย มันมีเสียงอะไรย่ำเดินอ่ะ เฮ้ยคนมันมีเสียงเดินข้างใน เสียงเหยียบกิ่งไม้ คุยรกมากเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องดูงูดูอะไรก่อนนะ เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเดินชัดมากทุกคน เสียงเดินโคตรชัดเลย นี่ไงต้นว่านที่แกปลูกนะครับ ต้นว่านที่แกปลูก เนี่ย ว่านทั้งนั้นเลยนะทุกคน โอ่ง และนี่ก็เป็นบริเวณตัวบ้านนะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยหลอนวะ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าโลนี่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่บ้านน่ะอยู่ไม่ไกลจากถนนนะครับแต่มันเข้าป่ามาในป่าโคตรลึกเลย อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามาบ้าง ทุกคนครับโอ้โห คือ ผม สำรวจดูนะ ผมยังไม่กล้าขึ้นบ้านเลยนะทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ย ทุกคนทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เสียงอะไรวะ เฮ้ย หายไปแล้วหายไปแล้ว เดี๋ยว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  เฮ้ยมันเมื่อกี้มันมีแสงบนบ้านนี่ เดี๋ยว ขึ้นไปสำรวจดูก่อน เฮ้ยงงมากเลยทุกคน โอ้โหเชี่ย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  เฮ้ย หิ้งพระ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือบ้านมันมีแค่นี้จริงๆนะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้สิ่งที่ผมเจอเนี่ย มันแสงอะไรอ่ะ หิ่งห้อยหรือเปล่าวะแต่ทำไมมันสีแดงอ่ะ ซึ่งยายเภาเนี่ยแกเสียชีวิตบนบ้านหลังนี้นะต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าแกเสียชีวิตบนบ้านหลังนี้ แล้วตอนที่เขาไปชันสูตรเนี่ย ปรากฏว่า แก ไม่มีเครื่องใน แล้วบริเวณรอบบ้านที่ผมสำรวจเดินสำรวจเมื่อกี้ มันเป็น ว่าน เป็นว่านยานะทุกคนนะ เป็นว่านยา ที่แกปลูกไว้อย่างเงี้ยนะครับผมรู้ว่าเป็นว่านอะไรนะครับนะ แต่ในบ้านแกมีแค่นี้จริงนะครับ โอ้ย เฮ้ยหลอนว่ะขนลุกมากคือผมไม่อยากอยู่บนบ้านนานมากทุกคนเพราะว่า ผมกลัวบ้านพังนะครับ โอ้น่ากลัวมาก แต่เมื่อกี้มันแสงอะไรวะทุกคน ทุกคนครับบ้าน บ้านมันมีแค่นี้จริงๆนะแล้วมันรกมากนะครับนะ แล้วทีเนี้ยผมก็เมื่อกี้ไม่อยากจะเดินขึ้นเฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคน ดูที่แสงอะไรในป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ทุกคนแสงอะไรอะ เฮ้ยผมไม่กล้าเปิดไฟอะ ผมกลัวแสงหาย เฮ้ยหายไปแล้วหายเข้าไปในป่าแล้ว เฮ้ยทุกคน แสงหายเข้าไปในป่าแล้ว มันจะอยู่ช่วงบริเวณนี้ โอ้โหย แล้วมันมันหายเข้าไปในป่าได้ยังไงอะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยหลอนว่ะ เอางี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเฮ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ย เอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะลองนั่งซุ่มดูปิดไฟแบบมืดๆดูดูด้วยว่ามันจะเจออะไรหรือเปล่าทุกคนนะ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ผม กำลังนั่งซุ่มดูอยู่นะ อยู่แบบเงียบๆนะทุกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน แสงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ในป่านั่นน่ะ แสงอะไรในป่าวะ เฮ้ย เฮ้ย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  มันค่อยๆลอยหายเข้าไปในป่าอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  เฮ้ย แสงอะไรวะ เฮ้ย แสงอะไรวะ ตรงจุดเดิมบริเวณเดิมเลยทุกคน เฮ้ยผมว่ามันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละแถวที่ ที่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 ป่าตรงบริเวณเนี้ย ผมมั่นใจอย่างนั้นนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปสำรวจดูก่อนนะครับ โอ้ยเขียดก็มี หืม เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันเป็นป่าทุกคน แล้วแสงอะไรมันอยู่ในป่า เฮ้ยแต่มันเหมือนมีทางคนเดินเข้าไปนะทุกคนนะ เฮ้ยข้างในเป็นป่ากล้วยนี่หว่าทุกคน เฮ้ยทุกคนผมผมผมไม่กล้าเข้าไปต่อแล้วว่ะ น่ากลัวมากเลยอะ มันเหมือนแสงมันลอยมาแถวเนี้ย ทุกคนครับ ผมแค่อยากจะมาสำรวจ location ไม่คาดหวังว่าจะเจออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกโลมันไม่ได้ใหญ่มากมายแต่ประวัติมันโหด แต่วันนี้สิ่งที่ผมเจอผมบอกเลยว่าบริเวณรอบๆป่าทั้งนั้นนะมีแค่ถนนใหญ่เท่านั้นที่มีมีมีแค่เสียงรถนะครับนอกนั้นตรงนี้เป็นป่าหมดเลยและรกด้วย แต่สิ่งที่ผมเห็นคือแสงอะไรตอนแรกมันมีแสงบนบ้านก่อน แล้ว พอขึ้นไปดูมันไม่มี แล้วพอลงมาเจอรอบๆบ้าน งงมาก อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยววันหลังรอให้ฝนไม่มีก่อน เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะ เพราะตอนนี้มันเฉอะแฉะมากนะครับ ผมแค่มาสำรวจมาสำรวจ location เฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ ขอบคุณราตรีสิบสามนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ